ครับผมช่วงนี้สิได้
เอาให้เบิ่ง YouTube อยู่บ่แม่น
ขอเลขนำไอ้ไข่ครับผม ไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับ จังหวัดหยังกว่านี่นครศรีธรรมราชติ
เอาพอตัวตาขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้ย
เราสิมากินซ่าลูกซ่าเต้าอยู่ซั่นติบัดนี้
ไก่มืดแล้วเด้อไอ้ไข่เอ้ย หมดหนทางคักๆเลยดิบัดนี้
ซอยเด้อสิ
ซอยลูกซอยหลานเด้อไอ้ไข่เอ้ย
เอาหาอะไรก็บ่ได้มันแพง
ซอยน้องซอยนุงเด้อไอ้ไข่เอ้ย
สมพื้นอยู่หาขายแพงหลาย หาขายถูกหลาย
บอกก็อย่าบอกตัวอันอะไรล่ะ อันหลายตัวแล้วดิ
อืม
ไปทำบุญวัดไอ้ไข่มาครับผม พี่สาวเราไปทำบุญวัดไอ้ไข่มา เราได้ของดีมาได้สิมาจุดขออยู่บ้าน พี่น้องจังทะเบิ้งซอยกันครับ โอ้ยมานั่นแล้วเถอะเนาะ
ติดแล้วติดแล้ว
ติดละไป
เสียบโลดถ้าลองได้ปานนั้นบ่ติด
อ้าว วัดไอ้ไข่ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ จังหวัด นครศรีธรรมราชครับผม เอา ให้พี่น้องเห็นคักๆน้ำกันครับมื้อนี้ ตั้งหน้าตั้งตาเอา คักแน่ครับมื้อนี้ พี่น้องเฮาก็มาหลายครับคุณ เอาเตรียมตัวเด้อเฮา คณะสารพันเตรียมตัว
โอ้คำบักใหญ่เลยติ
เอา ยายเปียงใด
อีหยัง
เอาเบิ้งมาเบิ้งใกล้ๆเอาว่าท่านเห็นติ
เอามันสิเห็นไว้แท้ อีบ้าก็ให้มันเครื่องหุ่นตัว
ติ จักเหลียว
หอยสูดคุณ
สุดปัดพุ่นติ นั่นนั่นนั่นตัวเลขมาแล้วครับตัวเลขมาแล้วพี่น้อง เบิ้งคักๆนี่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  เอา เดี๋ยวอีกสักครู่จังคอยมาเบิ้งครับ ครับด้วยความใจจดใจจ่อครับผม ใจจดใจจ่อแล้วพี่น้อง ขันไปทำบุญวัดไอ้ไข่มาข้าเจ้าสิให้ มาไปทำบุญมาข้าเจ้าก็สิให้มาเสี่ยงโชคครับ นี่เป็นธูปครับ วัดดังจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ตอนนี้ ธูปกำลังลดลงเรื่อยๆครับเลขกำลังโพครับพี่น้อง เลขกำลังโพครับพี่น้องเห็นตัวใดครับ ครับเก็บไปเสี่ยงโชคครับ พี่สาวเข้าเจ้าได้มากครับผมเข้าเจ้าเคยได้เข้าเจ้าเคยถือครับงวดว่างหันงวดก้อนก็ถืองวด ว่างหันก็ถือครับ นี่เข้าเจ้าเลยเอามาให้พี่น้องทางเฮาเบิ่ง ครับ มันหยังพี่น้องเบิ้งเบิ้งดีๆครับ มันจะเป็น เสียงตัวใด ศูนย์หรอติ อีหยังศูนย์คนศูนย์หรือหยังศูนย์เลขนี่บ่ศูนย์ ที่
ศูนย์ตินั่น
ศูนย์ละมือกล้องนึง
มันอยู่ศูนย์อยู่นี่
มันจะเป็นยู
มาแต่ไส มาอย่างนี้สองตัว
อีกสองตัวครับไอ้ไข่ครับ มาแล้วครับ ตัวที่สองกำลังมาแล้วครับ พี่น้อง ตัวสองกำลังเห็นคักๆครับ พี่น้องคิดว่าตัวไหนเอา นี่ ตัวสองมาแล้วครับ
ตามจังได๋ มาตามกะหา
ขอบารมีไอ้ไข่ครับ บารมีไอ้ไข่ครับ
หานั่นแหละ
นั่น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 โอ้ยมันคือสิเขาเลขข่อยไปย่าย เขาเลขข่อยคักๆนี่ นี่ คิดว่าศูนย์กับหานี่หาแท้ๆแล้วนี่
อย่าปาก
แมนแมน หาคักๆ นั่น นั่น
หาอีหลี
หายดีปะ ศูนย์แล้วหาแล้ว
เอาขอเอาชัดๆเด้อ
อ้าวชัดๆเด้อครับงวดนี้
โปรดภัยนี่
โปรดภัยติ
ลูกหลานเลย ขึ้นไปแก้บนนี่เด้อให้ถือคักๆเด้อ สามตัวขอสามตัว
มาแล้วครับ ตัวที่สองครับมาแล้วครับ
ความพ้น
หาชัดๆเลยครับ
มือจะมัน
ศูนย์มาแล้วหามาแล้วครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ
ลูกให้หลานเราเด้อแห่งมีแต่ผู้ตาบ่ดีดิ ได้ไปแก้บนคือจัก
หาชัดๆแล้วครับ บารมีไอ้ไข่ครับผม ไอ้ไข่วัดเจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ขอโศกขอลาบน้ำไอ้ไข่ครับ <coughs> ชัดๆเลยพี่น้องบ่ต้องตีบ่ต้อง ไปอ้อมค้อม บ่ต้องไปตีปัญหายากเฮ็ดตัวเลขโคโลมาโลด สองตัวแล้วครับเหลืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครับ
เอาตัวที่สามที่มันหยัง
ตัวที่สามครับผมรอลุ้นครับ รอลุ้นครับผมตัวที่สามจะเป็นตัวอะไร
เลขธูปไอ้ไข่ว่านี่นะ
ก็เลขธูปไอ้ไข่นี่นะ
เออก็เว้าได้ไหม
เอากระเว้ากันนี่ ก็เลขธูปไอ้ไข่นี่ ตัวที่สามมาแล้วครับ
ไข่ ขอสามตัวพุ่นละ
เหยียบไปทางนี้กัน ยังไดเป็นแหลมๆติโอ้ยเป็นหนึ่งแน่เด้อ
ไม่เอาไฟออก
ที่พี่น้องเราใจจดใจจ่อครับ
โอ้ยมันมานั่นน่ะนั่นดอก บ่ทันได้ไหมลง
ใจจดใจจ่อแท้เนาะให้เป็นหนึ่งแน่เด้อ
ถึงสามบุ
โอ้ย พี่น้องใกล้แล้วครับใกล้สิเห็นตัวที่สามแล้วครับ
นั่นมันหนึ่งเลย แหลมจนรอด
โอ้ยกันมันหนึ่ง015นี่5051นี่จะมันสิ
คันขีดแดงบ่แม่นหนึ่งกับแม่นหก
นี่มันสี่
อย่าเป่าเดาอย่าเป่าเดาเปียเพิ่งสิให้ชัดๆดอก โอ้สิขายเฮาอยู่
เอาตรวจถอดปลั๊กแล้วก็กดแล้วแหละ
ตัวใดยาย สุดท้ายแล้วครับ ได้แล้วครับบัดนี้05ครับผม0มาแน่5มาแน่ครับงวดนี้ พี่น้องเขาเห็นตัวใดยายจะเห็นตัวใด
หาก็จะมีตัวนี้
อยากเป็นจังใดบุ
เอาเป็นจังไดจังไดกับศูนย์เหมือนเกิ้งหาเหมือนเกิ้ง
นี่แม่ตัวนี้แม่
ตัวสุดท้าย
อันนี้ฮู้ว่า05อยู่ดอก
กันนั่นละสองตัวนี่ละ
แต่ว่า พี่ว่าจะได้สาม
ใต้มันศูนย์
เพราะว่าบ่มีเงินซื้อหลาย
05ครับ
บ่ศูนย์กับหกของเราทั้งใต้นี่
บ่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 0 0 0
เพราะว่ามันมีสาม
05ครับผม เจ้ามือห้ามอั้นครับงวดนี้
ข้างใต้มันบ่เป็นศูนย์กับ
05
05
05หยังสันนี่อันอยากใบสามตัวสันนี่นี่มัน
อันนั้นอันนั้นอันน้อยๆน่ะก็หาคือก็แม่บอย
อันนี้มันหยัง
น้อยๆอยู่ใน
อันนี้มันศูนย์ป่ะนี่โอ้ยบ่แม่น05เนี่ยได้แล้วนี่นี่นี่เพิ่นให้แล้วให้สองตัว
เพิ่นให้เท่านั้นเพิ่น
บารมีเฮาบ่ทันถึงสามตัวดอกเอาสองกับพ่อละนี่นี่นี่05ครับผมพี่น้องซื้อเอาครับ เจ้ามืออย่าฟ้าวอัน
ตัวสามมันบ่ได้ตัวสามก็เอาแต่ตัวสอง
อันตัวมื้อนี่เจ้ามือเขามาอันนี้ตัวมื้อนี่
นั่นละ05ซื้อเอาคักๆ0กับ5ครับพี่น้อง05
ซื้อเอาแต่05นั่นล่ะ
50นี่ละ
สามตัวนี้เด้อ
เจ้ามืออย่าอันเด็ดๆๆขาดงวดนี่
สองตัวก็เอาสองตัว
บ้านเลขชุมมุนนี่
อ้าวบารมีไอ้ไข่ครับผม วัดเจดีย์
ก็นั่นลุงยังอีกก็นั่น
นี่ละได้แล้ว05เพิ่นให้แล้วนี่
เท่านั้น
นั่นงามพร้อมพุ่นช่วยรวยอยู่พุ่นศูนย์กับ5บ่ได้ไปตีเป็นตัวใดอีก นี่เท่านี้
ทำไมทั้งแต่ขันเบิ่งตัวขาวมันเลขสองนี่
อ่ะ โชคหมานโชคหมานพี่น้องสุผู้สุคน
สองเง่าไหม